สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ คลิปนี้นะแม่หมอจะทำให้สำหรับความรักที่มีปัญหากันนะคะ ในกรณีที่ อาจจะลดสถานะกันหรือว่าห่างๆกันไปนะคะ อาจจะ เอ่อ เหมือนกับว่ามีการทะเลาะกันแล้วก็หายกันไปเลย ก็ได้ แล้วก็จะเป็นในลักษณะที่เพิ่งจะเลิกกันได้ยังไม่นานคุณยังรักยังรอเขาเสมอ ทีนี้คลิปนี้นะคะแม่หมอจะดูซิว่าเขาคิดยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณ เขามีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณหรือเปล่านั่นเองนะคะ จะมีการได้กลับมา return หรือว่ากลับมาปรับความเข้าใจกันบ้างไหมทำนองนี้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline เท่านั้นนะคะ เพราะว่านี่เป็น ดวงโดยรวมนั่นเองนะคะ เป็นการเปิดแบบภาพรวม ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงของเราตรงๆนะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะเนาะ มานะคะอ๋อลืมบอกว่าชาวเมษนะคะ จะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ การแบ่งวันที่เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ลัคนาแล้วก็ราศีดูได้นะคะ มาเลยนะคะ ไพ่หลักของชาวเมษนะคะ สำหรับความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอ๋อตอนนี้นะคะ จะต้องอยู่ในช่วงของการจะต้องทิ้งระยะห่างจริงๆแล้วนะคะ หรือเป็นการตัดใจที่จะออกไปเพราะว่าคบต่อมีแต่ปัญหาปัญหาเยอะเหลือเกินนะคะ ไม่ใช่ไม่รัก ไม่ใช่ไม่ได้รู้สึกดีๆกับคุณนะ แต่ทีเนี้ยนะคะ เป็นความรักที่ปนไปด้วยความไม่ได้จริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่ใครสักคนหนึ่งถูกกระชากหน้ากากออกมานะคะ ความจริงบางอย่างได้ปรากฏ การที่เหมือนกับว่าในบางกรณีนะ ก็หลอกเอาผลประโยชน์ หลอกใช้อะไรบางสิ่งบางอย่างก็มีด้วยประมาณนั้นนะคะ หรือแม้แต่นะคะ ชาวเมษ คุณอาจจะรับรู้ว่าคนนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคบกันไปแบบลอยๆ ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้มั่นคง เหมือนกับว่าเขาไม่ได้จริงจังกับคุณนะคะ ประมาณนี้แหละ ก็เลยทำให้หลายๆคู่หลายๆท่านตัดใจที่จะเดินออกมา ทิ้งเขาไป นะคะ จากที่เห็นเนี่ยนะคะ ชาวเมษคุณอาจจะเป็นคนที่ตัดเขาออกมา แล้วก็เดินออกมาเองก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าแลดูแล้วเหมือนกับว่าจะไม่มีอนาคตร่วมกัน ลักษณะเหมือนใครสักคนนึงไม่ได้จริงใจเลื่อนลอยอะไรทำนองนั้นนะคะ หาความมั่นคงกับ ความรู้สึกหรือว่าหาหาความมั่นคงกับเขาไม่ได้เลย คุยไปวันๆ คุณก็เลยตัดดีกว่าไปดีกว่าไป ไปเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ ไปหาคนรักที่เขารักเราจริงๆดีกว่าอะไรทำนองนั้นนะคะ คือทางด้านความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ก็ คิดถึงไหม คิดถึงไหม ก็มีความรู้สึกดีๆนะคะ ก็เป็นความ เป็นความรู้สึกดีแต่ไม่ใช่ คนที่เขาจะเอามาเป็นแฟนแบบจริงๆอ่ะ แสดงว่าเขาก็ไม่ได้จริงใจกับคุณนั่นเองนะคะ คิดถูกแล้วที่คุณตัดเขาออกไปจากชีวิต คิดถูกแล้วที่คุณเดินออกมาจากเขานั่นเองนะคะ คนนี้ หาความมั่นคงหาความแน่นอนไม่ได้ หาอนาคตร่วมกับเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณนะคะ ผ่านมาแล้วก็ต้องผ่านไปนั่นเองนะคะ ชาวเมษนะคะ ก็จะมีการทำใจอยู่มากเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราพยายามออกไปเจอสังคม ออกไปเจอเพื่อน หรือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้เข้ามาพูดคุยบ้าง ประมาณนี้นะคะ หากัลยาณมิตรเพิ่ม หาคนคุยเพิ่ม เพื่อที่จะ เอ่อ เยียวยา ความรู้สึกแย่ๆของเรา หรือไม่ก็หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเรา และเขาก็ด้วยเช่นกันนะคะ เขาก็กำลังที่จะหาโอกาสใหม่ๆเข้ามาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะคะ แม่หมอก็ต้องบอกว่าคนนี้ผ่านแล้วผ่านเลยนะคะ ไม่มีอนาคตร่วมกัน คนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณ ไม่ใช่คนที่คุณจะคบได้นานๆ ถึงแม้ว่าเป็นการฝืน ใจที่จะกลับมาคบต่อ แต่ก็สุดท้ายแล้วก็ไปกันไม่รอดอยู่ดีนะคะ เอาล่ะนะคะ แล้วที่เขาเข้ามาจีบมาชอบหรือว่ามาคบหาคุณเนี่ย เขาต้องการอะไรนะคะ มาดูซิ เข้ามาทำไม เขาเห็นคุณเป็นคนสวยนะคะ รูปร่างหน้าตาคุณก็ได้ด้วย หรือว่าเห็น เอ่อ สิ่งที่อยู่ในตัวคุณนั่นแหละนะคะ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เย้ายวนนักก็ได้ด้วยนะคะ ความงดงามไม่ว่าจะ เอ่อ จิตใจภายในหรือว่ารูปลักษณะภายนอกก็เป็นตรงสเปคเขาก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่า ท่านที่เป็น สุภาพสตรีนะคะ คนนี้เขาก็ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่งตัวเนี้ยบนะคะ บุคลิกดี ก็เลยทำให้ถูกตาต้องใจเขา เป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าแค่ฉาบฉวยนะคะ รักกันแค่ภายนอกเท่านั้นเอง ไม่ได้ ไม่ได้ความรักเกิดจากจิตใจจริงๆนะคะ ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะคะ ความมั่นคงของคุณนั่นแหละที่ทำให้เขาเข้ามาหาคุณต้องการคุณ มาหวังพึ่งพิงพึ่งอาศัยอะไรทำนองนั้นนะคะ เอ่อ ความดีงามของคุณด้วยที่ทำให้เขาอยากจะได้คุณ แต่ทีเนี้ยนะคะ อยากจะได้แต่ไม่ได้จริงใจไง แต่ยังไม่พอไง เหมือนกับว่า เอ่อ เด็กคนหนึ่งที่เห็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักแล้วก็อยากจะได้มาเป็นของตัวเอง พอได้มาแล้วก็ไม่รักษาไม่ทะนุถนอมประมาณนั้นนะคะ ปล่อยปละละเลย เอาล่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ผ่านแล้วผ่านเลยเนาะ เป็นเพื่อนได้นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม เป็นได้แค่กัลยาณมิตรเท่านั้น หรือในบางท่านก็แม้แต่เพื่อนก็ไม่เป็นดีกว่านะคะ เจ็บมาเยอะโดนมาเยอะ คนหลอกลวงคนไม่ได้จริงใจอะไรทำนองนี้นะคะ คุณรู้ว่าเขาไม่เคยจริงจังกับคุณเลย อ่ะ มาดูซิว่าเขามีแฟนใหม่ไปหรือยังนะคะ มีไหม มีไหม ก็เป็นการ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอหนึ่งใบ เขากำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เขาเคยรู้จักหรือเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่ง เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในช้อยของเขาก็ได้ด้วย หนึ่งในสต็อกของเขาที่เขายังคุยอยู่นะคะ ประมาณนั้น คนเจ้าชู้นี่เองนะคะ เอาล่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ขอไพ่ปลอบใจหน่อยว่า สำหรับท่านที่ไม่เอาแล้วนะคะ ปล่อยแล้วจริงๆนะคะ ไม่มีความหวังกับเขา คุณจะเจอความรักที่ดีงามเกิดขึ้นหรือเปล่าใน ครั้งต่อไปนะคะ โอ้โห กำแพงสูงมากเลย ค่อนข้างที่จะสแกนคนที่จะเข้ามาเยอะนะคะ กลัวความรักไปเลยทีเดียว อืม อ่ะ กลัวความรักจริงๆเลย กลัวถูกหลอก แต่ก็ต้องการคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจเหมือนกันนะ ต้องการแบบนั้น อยู่ด้วยแล้วเขาเป็นคนที่อบอุ่นใจดีนะคะ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ดูแลเทคแคร์สนใจเราอะไรทำนองนั้น คุณต้องการที่จะได้รับการเอาใจใส่จากใครสักคนหนึ่ง ต้องการที่จะได้รับความอบอุ่น แต่ทีนี้นะคะ ด้วยใจของคุณน่ะที่กลัวนะคะ กลัวความรักไปเลยช่วงนี้ ต้องการคนที่จริงใจแล้วคุณจะเจอหรือเปล่านะคะ ขอถามไพ่หน่อย โอ้ ช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาของชาวราศีเมษที่จะเจอคนรักที่จริงใจนะคะ จะเจอกันแบบผ่านๆเท่านั้นเองนะคะ ให้ได้พูดคุยเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันเท่านั้นนะคะ คือคุณอย่าเพิ่งจริงจังกับใครนะคะ คุยได้อะไรได้นะ แต่ก็ยังไงซะนะคะ ก็จะมีคนที่เขาแอบชอบคุณอยู่ คุณลองมองดูนะคะ ชาวราศีเมษ ยังมีคนนึงนั่นแหละที่เขาแอบชอบคุณ ยังไงต่อ มีคนแอบชอบนี่นา คุณจะรู้หรือไม่นะคะ มาดูซิ คนในที่ทำงาน นั่นไง ชาวเมษ มีคนที่ทำงานแอบชอบคุณ แอบสนใจคุณ แอบรักเลยก็ได้นะคะ เขาอาจจะ เอ่อ ถึงขั้นรักคุณเลยก็ได้ คุณจะสนใจเขาหรือไม่นะคะ นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะเจ็บจากอีกคนหนึ่งก็ตาม แต่คุณก็มีคนที่จะเข้ามาดามใจคุณอยู่นั่นเองนะคะ ลองดูนะ คนจากที่ทำงานนะคะ ชัดเจนมากๆเลย ว่าเขาแอบมองคุณอยู่นะจ๊ะ แอบสนใจคุณนะคะ แล้วก็รักคุณด้วย อ่ะ ถ้าคุณจะเปิดใจให้เขาล่ะค่ะ คนนี้เป็นยังไงบ้าง คุณจะสามารถเอาชนะความกลัวในจิตใจคุณได้หรือเปล่า โห The Devil นะคะ ไพ่ ซาตาน กลัวเนาะ กลัวจริงๆ ไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเลยชาวราศีเมษ หรือว่า คนที่เขาสนใจคน คนที่เขาแอบรักคุณเนี่ย คุณไม่ได้ชอบเขา คุณไม่ได้สนใจเขาเลยนะคะ ยังไม่ถูกใจ ยังไม่ใช่สเปคก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีเมษสรุปแล้ว กับคนรักเก่า คนนี้ไม่ใช่คนที่จะจริงจังกับคุณนะคะ ผ่านไปแล้วผ่านไปเลยนะคะ อย่ารออย่าหวังไปข้างหน้าเลยนะคะ คุณจะต้องเดินทางไปกับชีวิตของของคุณเอง อะไรที่เป็นสิ่งไม่ดีที่เป็นสิ่งที่แย่ๆ อะไรที่ทำร้ายความรู้สึกเราแล้วก็คนนี้ด้วยนะคะ ปล่อยไปซะ ปล่อยให้เป็นเป็นเรื่องของอดีต ต่อไปนี้เราจะเดินข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ เดิน ไปหาอนาคตข้างหน้า ใครไม่ใช่ก็ต้องปล่อยออกไปจากชีวิตเรานั่นเองนะคะ เอาล่ะ สำหรับเรื่องราว สองคนรักเก่าชาวราศีเมษนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นเองนะคะ เนาะ หรือว่าเพื่อความบันเทิงก็ได้ด้วยนะคะ งดดราม่านะคะ หรือว่าจะติจะชมก็เม้นกันเข้ามาได้ แต่ขอให้เม้นคำที่สุภาพนิดนึงนะคะ หรือว่าจะถามอะไรก็เม้นกันเข้ามาได้นะคะ แม่หมอตอบคำถามให้นะ กับคนรักเก่านั่นเอง หรือสนใจที่จะดูดวงของเราตรงๆเลยนะคะ คนนี้จะมีหวังไหม เขาจะใช่เนื้อคู่เราหรือเปล่านะคะ กลับมาแล้วเขาจะดีขึ้นหรือเปล่าก็ดูได้ด้วยนะคะ เนาะก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ แม่หมอได้ให้ ไอ ดี ไลน์ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ